กฎ 2 นาที พูดง่ายๆ เป็นเรื่องของการบริหารเวลานั่นเอง ว่าเราจะแก้นิสัย ที่ขวางการบริหารเวลาอย่างยิ่งคือเรื่องผัดวันประกันพรุ่งได้อย่างไร มีคนนำเสนออย่างนี้ขึ้นมาว่าถึงเรื่องกฎ 2 นาทีนะ คือว่าถ้าจะเอาหัวใจเลยก็คือว่า อะไรก็ตามที่เรานึกถึงได้ว่าเราจะต้องทำแล้วหากมันเป็นงานที่ใช้เวลาไม่มาก ไม่เกิน 2 นาที ให้ทำทันที พอทำอย่างนี้จะพบว่างานที่มันค้างๆอยู่นะ มันหายไปซะเยอะเลย เพราะจริงๆงานจำนวนมาก 90% ที่มันค้างๆอยู่ แต่ละอย่างใช้เวลาไม่มากเลย แต่เราเองเอาไว้ก่อนไว้ก่อนมันเลยกองไปเรื่อยๆ จะรู้สึกว่าเป็นภาระหนักในใจ ทั้งที่พอหยิบมาดูจริงๆเข้าปุ๊บปั๊บเอาเสร็จแล้วนี่ นี้คือกฎ 2 นาที คนที่ ให้ทำงานอื่นไม่ทำนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ไปเรื่อยๆเนี่ยครึ่งชั่วโมงชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นงานว่าให้ไปอ่านหนังสือพิมพ์แล้วสรุปมา ผลคือเขาจะเอาหนังสือพิมพ์เก็บไว้เลยแล้วไปทำอย่างอื่นแทน คนที่ชอบท่องอินเทอร์เน็ตไปดูนั่นดูนี่อะไรไปเรื่อย ถ้าได้รับมอบหมายว่าให้ท่องอินเทอร์เน็ตไปแล้วไปเก็บข้อมูลมา เขาบอกเอางั้นเดี๋ยวปิดอินเทอร์เน็ตไม่เอาแล้วไปทำอย่างอื่นก่อน มันคือเป็นเรื่องจิตวิทยาของคนไง เป็นความรู้สึกเหมือนว่าถ้ามีอะไรที่ต้องเหมือนถูกบังคับให้ทำแล้วก็ใจมันเหมือนกับไม่ชอบ มันจะเลี่ยงไปทำอย่างอื่นที่ไม่ได้มีใครบังคับให้ทำแต่ตัวเองอยากทำแล้วพอสิ่งที่อยากทำรู้สึกว่ากลายเป็นงานขึ้นมา ถูกบังคับให้ทำแล้วก็จะเลี่ยงไปอย่างอื่นอีก นี่คือจิตวิทยาจริงๆของคนที่ ผลัดวันประกันพรุ่ง เขาเลยแนะนำเทคนิคนะ ว่า จะแก้นิสัยผลัดวันประกันพรุ่งเราต้องเข้าใจจิตวิทยาของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เขียนงานที่เราเองควรจะต้องทำขึ้นมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วบางทีจะพบว่าพอเห็นงานแบบที่ 1 2 ต้องทำปั๊บเนี่ยคนจะเลี่ยงไปทำงานที่ 3 ที่ 4 แล้วพอดูจริงๆบางทีเนี่ยงานที่ 3 ที่ 4 ที่ว่ากลายเป็นงานที่สำคัญยิ่งกว่างานที่ 1 ที่ 2 อีกด้วยซ้ำไป มีคนเสนอทฤษฎีนี้ขึ้นมา ซึ่งก็น่าคิดเหมือนกันนะ เราไปลองพิจารณาดู แล้วก็มีหลักการบริหารเวลาของ ประธานาธิบดีไอเซนฮาวของสหรัฐอเมริกา เขาถือหลักอยู่ 2 อย่างคือ 1. ความสำคัญของงานนั้น 2. ความเร่งด่วนของงานนั้น เอา 2 อย่างนี้มาประสานกัน จัดกลุ่มงานได้เป็น 4 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 คืองานที่สำคัญด้วย แล้วเร่งด่วนด้วย อันนี้ต้องรีบทำก่อนเพื่อน เช่นว่างานกำหนดถึงจะถึง deadline แล้วถ้าไม่ทำแล้วก็เสียหายแน่เนี่ย มันทั้งสำคัญและทั้งเร่งด่วนต้องรีบทำก่อน เคลียร์ให้เสร็จให้เร็วที่สุด กลุ่มที่ 2 คือ งานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน เช่นเป็นงานที่ได้รับมอบหมายมาอยู่ในหน้าที่ของเราที่ต้องทำ แต่ deadline เนี่ยอาทิตย์หน้า ไม่ต้องไปรอจนถึงใกล้ๆจะถึง deadline แล้วกลายเป็นงานเร่งด่วนกลุ่มที่ 1 เขาบอกให้รีบทำตอนนี้เลย เขาให้ความสำคัญของงานกลุ่มที่2นี่มากที่สุดเลยนะ กลุ่มที่1ที่ว่าสำคัญและรีบด่วนต้องเคลียร์ให้หมดไปก่อน แล้วรีบมาทำงานกลุ่มที่2แต่เนิ่นๆสุดท้ายเราจะกลายไปว่ามีงานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนเพราะเราทำเสร็จไปแล้วเสร็จไปแล้วเสร็จไปแล้วไม่รอให้มันมาบีบให้มันเร่งด่วนให้เราเครียดเลย ประสิทธิภาพของงานจะได้ออกมาแล้วมันดีไงเพราะมีเวลาละเมียดละไมกับมันไม่ใช่กระหืดกระหอบทำส่วนงานกลุ่มที่3งานที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน เช่นว่าเพื่อนขอให้ช่วยนั่นช่วยนี่หน่อยเราจะช่วยหรือไม่ช่วยมันก็ไม่ได้มีผลอะไรเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็จะถึง deadline แล้วนะ อย่างนี้แล้วก็เราก็เลือกดูว่าอันไหนที่ ควรจะต้องทำก็ ช่วยเขาไปหน่อยอันไหนไม่ต้องทำก็เว้นไว้ ส่วนกลุ่มที่4คือกลุ่มที่ไม่สำคัญแล้วก็ไม่เร่งด่วนด้วย กลุ่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าพยายามเคลียร์ให้หมดไปเลย ยกเว้นเหลือเวลาว่างๆจริงๆเมื่อไหร่แล้วก็ จะทำอะไรก็ค่อยมาทำกลุ่มนี้ เป็นงานที่เราไม่ได้ทำก็ไม่ได้เสียหายอะไรไม่สำคัญด้วยและไม่เร่งด่วนด้วยเราทำเพื่อเพราะอยากทำเท่านั้นเอง ก็ให้ทำตอนที่เรามีเวลาว่างจริงๆลองจัดกลุ่มงานของเราเองดูเป็น4อย่างนี้นะแล้วทุ่มเทประเภทที่2คืองานที่สำคัญแต่ยังไม่เร่งด่วนให้เสร็จแต่เนิ่นๆเราจะกลายเป็นคนที่บริหารเวลาได้ดี ไม่เป็นคนผัดวันประกันพรุ่ง ขอฝากพุทธพจน์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ว่า บุคคลใดไม่คำนึงถึงหนาวร้อน อดทนให้เหมือนหญ้า กระทำกิจที่ควรทำด้วยเรี่ยวแรงของลูกผู้ชายบุคคลผู้นั้นย่อมไม่เสื่อมจากสุข เจริญพร